ระยะที่ผมส่องระยะนั้นนะครับ พี่ๆสายล่าไม่พลาดแน่นอนนะครับผม เลนโคตรใสเลยนะครับ เส้นเล็งดำนะครับมองง่ายมากๆนะครับผม โอ้โหเป็นไงครับสุดยอดเลย อ่าส่องโดยเจ้ากล้องรุ่นนี้เลยครับพี่ๆของค่าย Discovery นะครับ นี่ Discovery นะครับ เอ็ม เอส สาม สิบสอง คูณ สี่สิบสอง aoac นะครับ นี่ แล้วก็จะมีอีกตัวนะครับก็จะเป็น เอ็ม เอส สี่ สิบหก คูณ สี่สิบสอง aoac นะครับผม นี่ เหมาะกับพี่ๆสายล่าเลยนะครับผม มีปรับหลาหน้านะครับตัวนี้เป็นปรับนอกล็อกได้เซ็ทซีโร่ได้นะครับ แล้วก็มีไฟในเส้นเล็งสองสีนะครับสีแดงสีเขียวนะครับผม ระยะใช้งานเจ้า เอ็ม เอส สาม สิบสอง นะครับตัวนี้ก็ระยะตั้งแต่ห้าเมตรนะครับ ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรโดยประมาณนะครับผม ส่วนเจ้า เอ็ม เอส สี่ สิบหก คูณ สี่สิบสอง ตัวนี้ระยะใช้งานก็ได้ตั้งแต่ห้าเมตรนะครับถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรโดยประมาณนะครับผม นี่เป็นไงครับแจ่มๆไปเลยนะครับพี่ๆ อ่าเดี๋ยวน้องไปรีวิวเพิ่มเติมให้ดูนะครับ ไปกันเลย Let's go สวัสดีครับพี่ๆวันนี้พบกับช่อง สไปรท์ เทเลสคอปปิค V.1 นะครับผม วันนี้นะครับน้องจะเอาเจ้ากล้องสายล่านะครับสองรุ่นนะครับยอดนิยมนะครับ มารีวิวให้พี่ๆดูกันนะครับผม นะของค่าย Discovery นะครับนี่ก็จะเป็นสองรุ่นนี้เลยครับพี่ๆนี่นะครับ นี่ Discovery นะครับ เอ็ม เอส สาม สิบสอง คูณ สี่สิบสอง aoac นะครับ กับ Discovery นะครับ เอ็ม เอส สี่ สิบหก คูณ สี่สิบสอง aoac นะครับผม ก็จะเป็นสองรุ่นนี้ยอดนิยมนะครับผมนี่แจ่มๆไปเลยนะครับ มาเดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิวของแถมให้ฟังก่อนเนาะว่ามีอะไรบ้างนะเดี๋ยวจะไปเจ้าคุณสมบัติเจ้ากล้องตัวนี้สองตัวนี้นะครับผม นะว่าแตกต่างกันตรงไหน การใช้งานยังไงเหมือนกันไหมนะครับผมมาของแถมนะครับก็จะมีนี่ครับผม นี่ใบคุณสมบัติกล้องนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับผม ที่ร้านผมขาย Discovery แท้อย่างเดียวนะครับของเก๊ไม่มีนะครับผมแจ้งไว้ก่อนเลยนะ แล้วก็สมุดคู่มือ ผ้าเช็ดเลนนะครับพี่ ตัวนี้ท่อบังแสงนะครับนี่เดี๋ยวใส่ด้านหน้าเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับ ขาจับนะพี่ กล้องเจ้าอ่าสองรุ่นนี้นะครับเป็นกล้องคอท่อยี่สิบห้ามิล ก็จะแถมเป็นขาจับกล้อง คอท่อยี่สิบห้ามิลสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับรางปืนสิบเอ็ดมิลหรือยี่สิบมิลก็สามารถแจ้งมาได้นะครับมีให้เลือกสองขนาดนะครับ ระดับน้ำตั้งกล้องนะครับไฟฉายคาดหัวนะครับผมนี่ ไฟฉายนี่สว่างจั๊วเลยนะครับ นะ มา เดี๋ยวผมจะรีวิวคุณสมบัติเจ้ากล้องสองรุ่นนี้ให้ฟังว่าแตกต่างกันตรงไหนบ้างใช้งานยังไงนะครับการใช้งานต้องแจ้งก่อนเลยนะครับเหมือนกันทุกอย่างนะครับ เป็นปรับนอกล็อกได้นะครับ set zero ได้ทั้งสองตัวเลยนะครับผม นี่ นี่นะครับ นี่เห็นไหมครับ แล้วก็ นี่ซ้ายขวานี่ปึ๊บปึ๊บเห็นไหมครับ ปรับนอกล็อกได้ set zero ได้ set zero ก็หาอะไรไขตรงนี้นะครับ ปึ๊บตั้งกล้องตรงแล้วหาอะไรไขตรงนี้ปึ๊บยกออกเบ้าขึ้นมานะครับเซตให้ตรงเลขศูนย์แค่นั้นแหละครับเขาก็เรียกว่า set zero แล้วนะครับผม อ่า ตัวนี้นะครับระยะใช้งานก็ สามถึงสิบสอง เท่านะครับนี่ สามถึงสิบสอง เท่า นี่ ก็ประมาณห้าเมตรนะครับ ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรโดยประมาณนะครับ นะ สามถึงสอง สิบสอง เท่านะครับมีไฟในเส้นเล็งเหมือนกันทุกอย่างนะครับแดงเขียวนี่เห็นไหมครับ นี่อ่า เขาจะมีไฟในเส้นเล็งเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ สีแดงสีเขียวนะ ต่างกันตรงไหนต่างกันแค่ระยะใช้งานแค่นั้นเองนะครับพี่ๆนะ ตัวนี้ก็จะเป็น สี่ถึงสิบหก เท่านะครับ สี่ถึงสิบหก เท่าก็ห้าเมตรนะครับระยะห้าเมตรถึงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรโดยประมาณนะครับนี่ ใกล้ไกลได้หมดนะครับสองตัวนี้นะ นี่ ใกล้ไกลได้หมดนะครับผมเป็นปรับนอกเหมือนกันเห็นไหมครับเนี่ย ปรับนอก set zero ได้เหมือนกันนะครับ นี่ แล้วก็เป็นปรับหลาหน้าเห็นไหมครับนี่เขาจะมีปรับหลาหน้าให้ทั้งคู่เลยนะครับปรับหลาหน้านะครับ ไฟก็เปิดปิดตรงนี้เหมือนกันเห็นไหมครับ เวลาเปลี่ยนฐานก็พี่ๆท่านไหนยังไม่รู้ผมขออนุญาตนะหมุนแค่ตัวดีนี้ออกเห็นไหมครับ นี่ แล้วก็เราก็จะเห็นฐานด้านในนะครับ แล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะครับพี่ๆนี่แล้วก็ปิดให้เหมือนเดิมนะครับ เวลาปิดค่อยๆปิดนะพี่น้ำไม่ต้องรีบ เอาให้เขาลงล็อกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าไม่ลงล็อกเดี๋ยวไฟมันอาจจะเปิดไม่ติดหมุนไม่ติดนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้ครับพี่ๆนะ อ่าเดี๋ยวผมวัดความยาวให้ดูว่าต่างกันมากไหมนะครับ ความยาวนะครับตัว สามถึงสิบสอง เท่าก็ ประมาณ สิบสาม นิ้ว ถึงหรือเปล่าเออเนี่ยมันสุดแค่เนี้ยพี่ ประมาณ สิบสองจุด ห้า สิบสองจุดหก นะครับ นะ ส่วนตัว สี่ถึงสิบหก เท่าก็ประมาณ ก็เลยมาหน่อยเนาะ สิบสองนะ สอง ก็ประมาณ สิบสาม นิ้ว อ่า ต่างกันแค่นี้ครับพี่ๆ นะ ระยะใช้งานแล้วก็ความยาวต่างกันนิดหน่อยไม่มากนะครับผม ส่วนการใช้งานทุกอย่างเหมือนกันหมดทุกอย่างเลย ปรับนอกล็อกได้ มีไฟนะครับ มีปรับหลาหน้า แค่นี้เลยครับพี่ๆ นะ สำหรับวันนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะพี่นะ กับเจ้ากล้อง Discovery นะครับ เอ็ม เอส สามขีดสิบสองคูณสี่สิบสอง นะครับ กับเจ้ากล้อง เอ็ม เอส สี่ขีดสิบหกคูณสี่สิบสอง aoac สอง รุ่นนี้ด้วยนะครับพี่ๆ นะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ก็นี่ติดต่อมาได้เลยนะครับ ชื่อ Facebook นะครับ ชื่อเพจนะครับ เบอร์โทรและก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ ครบๆแบบนี้เลยนะ โทรมาได้นะพี่นะ โทรมาได้เลยนะ น้องเปิดเครื่องตลอดโทรมาติดแน่นอนนะครับผม อ่า สำหรับวันนี้นะครับ ช่อง สไปรท์ เทส ก็พี่ก็ลาไปก่อนนะครับพี่ๆ แล้วเจอกันใหม่ครับ